ติดยังได้อยู่แล้วดีดออกมาเสาไกลแล้วได้โขกบอลตกลงพื้นสามอีกทีของดุมบุยาติดเซฟสรานนท์อีกทีหนึ่งของสุชัยคราวนี้ไม่เหลือครับ2-0ครับสุชัยใจเด็ดครับ
โอ้โห สามดาบนี่ครับวิไลบุรีรัมย์สลับกันยิงครับ สุดท้ายจบที่ศุภชัยนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับกับตำแหน่งล้ำหน้าของเขา
จังหวะแรกเนี่ยบนกีมงก่อนนะครับจังหวะที่2ดุมิยาซ้ำแล้วศุภชัยยืนอยู่ตรงนั้นครับชลานนท์เนี่ยปัดมาไม่พ้นครับ
เคลียร์ครับประตูนี้2-3 หลาเท่านั้นนะครับจดจ่อเลยสเซฟได้แล้วครับในทีแรกของสรานนท์
ดูแล้วไม่น่าจะล้ำหน้าครับตำแหน่งการยืนของศุภชัย เพราะตรงนั้นเนี่ยมีวิกเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับ
มาไม่ทันครับวิกเตอร์หันมาอีกทีหนึ่งศุภชัยอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ดิสเข้าตรงนี้ดูจะช้าไปหน่อยแล้วธีรทรแทงมาถึงศุภชัยสุภชัยลองยิงซ้ายเลยครับแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้เท่าไหร่ครับ พักอกแล้วให้นฤบดินทร์เล่นต่อมาถึงสุพนัท นฤบดินทร์วิ่งตีคู่ไปถึงสุดเส้นหลังแล้วได้เปิดยัดมาพุ่งโมงเรียบร้อยครับโอ้โห
นำดาวซัลโวร่วมนะครับดูครับลูกเปิด โอ้ไม่มีใครเสียบเสาเข้าไปเลยครับ สวยงามมากครับ4-1